มือถือหลักพันงบน้อยก็ผ่อนได้ Infinix Smart 8 ออเดอร์นี้ลูกค้า request มาค่ะ ให้พี่ไข่หวานแพ็คสินค้าได้ไหมคะ ถ้าพี่ไข่หวานไม่ว่างก็ไม่เป็นไรค่ะ หนูขอของแถมเป็นสีฟ้าได้ไหมคะ ได้ทุกคำขอเลยค่ะ ใครที่มีงบน้อยนะคะ อยากได้โทรศัพท์หลักพันตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ และไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าซื้อโทรศัพท์หลักพันจะได้ของแถมไหมได้แน่นอน เข้าสู่โหมดคำถามยอดฮิตค่ะ มีลูกค้าหลายคนนะคะ ถามพี่ไข่หวานมาว่าผ่อนเท่าไหร่คะถึงจะได้เครื่อง และพอพี่ไข่หวานบอกว่า 20-70%ของราคาเครื่องลูกค้าก็จะถามกลับมาค่ะ แล้วหนูต้องผ่อนกี่เปอร์เซ็นต์ถึงได้เครื่อง ซึ่งคำถามนี้นะคะ ทางร้านไม่สามารถตอบได้ค่ะ เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนนะคะ ผ่อนเครื่องไม่เหมือนกัน กิกก็ไม่เหมือนกัน ราคาไม่เหมือนกัน แบบการผ่อนก็ไม่เหมือนกัน บางคนผ่อนรายวัน บางคนผ่อนรายเดือน บางคนผ่อนตามใจ ไหนจะจำนวนเงินที่ลูกค้าผ่อนเข้ามาความถี่ด้วย มันมีองค์ประกอบหลายอย่างให้เราคิดค่ะ แต่ที่แน่ๆ ลูกค้านะคะ ได้เครื่องไม่เกิน 70%แน่นอนค่ะ ได้เครื่องไปใช้ก่อนผ่อนหมด และได้เครื่องไปใช้แบบไม่ติด iCloud และ Gmail ด้วยนะคะ สนใจผ่อนจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลย Salmon Phone